ลองคิดดูนะคะว่าถ้าเกิดนางฟ้า แฟรี่ หรือว่าภูตตัวจิ๋วเนี่ยมีอยู่จริง เพื่อนๆจะเอากล้องถ่ายรูปมาถ่ายกันไหมคะ ย้อนกลับไปในปี หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด มีเด็กสองคนชื่อว่าฟรานเชสแล้วก็เอลซี่อยู่หมู่บ้านที่ชื่อว่าคอตติงลีที่ประเทศอังกฤษนะคะ คือทั้งคู่อ่ะก็เป็นญาติกันแล้วก็อายุห่างกันไม่มาก คนหนึ่งอายุเก้าขวบกับอีกคนหนึ่งอายุสิบหกขวบ ทั้งสองคนเนี่ยก็ชอบไปเล่นที่สวนหลังบ้านประจำ แล้วคือทั้งคู่อ่ะชอบมาบอกทุกคนว่าพวกเขาอ่ะเจอแฟรี่ ในภาษาไทยมันคือเอลฟ์ที่แบบหูยาวๆอย่างงี้ปะแล้วก็เป็นตัวจิ๋วๆปะแล้วก็มีปีก อะไรไม่รู้ขอเรียกนางฟ้าไว้ก่อนละกัน คือแน่นอนว่าไม่มีใครเชื่อว่าแฟรี่เนี่ยมีอยู่จริง เอลซี่ก็เลยไปขอยืมกล้องพ่อบอกว่าจะมาถ่ายรูปนางฟ้ามาให้ดู ทั้งคู่เนี่ยก็หายไปครึ่งชั่วโมง เสร็จแล้วพอกลับมาเนี่ยพ่อก็เอารูปไปล้าง พ่อก็เห็นแบบมีนางฟ้าตัวเล็กๆอย่างเงี้ยอยู่รอบๆทั้งสองคนประมาณสี่ตัว แต่คือพ่อก็ไม่ใส่ใจเพราะรู้ว่าลูกๆอ่ะวาดรูปเก่งมาก แล้วก็ผ่านไปสองเดือน ทีนี้เอลซี่อ่ะก็กลับมาขอยืมกล้องพ่ออีกรอบ คราวนี้ก็เป็นรูปเอลซี่นั่งอยู่กับนางฟ้า ซึ่งนางฟ้ามีความสูงประมาณ สามสิบเซนติเมตรได้ ข่าวมันก็ไปถึงหูแบบเซอร์คนหนึ่ง คือเซอร์คนนี้ก็อยากจะทำการพิสูจน์ว่ารูปนี้ไม่ใช่รูปภาพปลอม ความอยากรู้เขาก็ไปจ้างผู้เชี่ยวชาญเว้ย มาทำการตรวจสอบเนี่ยว่าภาพพวกนี้เป็นภาพจริงหรือว่าภาพทับซ้อน คือเพราะในยุคก่อนมันมีการทับซ้อนของรูปภาพแล้วนะคะ แบบสมัยก่อนชอบทำรูปผีหลอกๆอะเสร็จแล้วผู้เชี่ยวชาญก็บอกว่าเฮ้ยรูปนี้ไม่ใช่รูปทับซ้อนเป็นรูปของจริงพอมาในศตวรรษที่ หนึ่งเก้าสองศูนย์ เนี่ยก็มีคนเอารูปแฟรี่เนี่ยไปลงในนิตยสารแล้วก็เขียนบทความเกี่ยวกับภูตตัวจิ๋ว แถมยังยืนยันด้วยนะว่าเนี่ยของจริง มันก็เลยทำให้คนอ่ะอยากรู้อยากเห็นมากขึ้น คนแล้วก็แบบนักข่าวช่างภาพเนี่ยก็ไปที่หมู่บ้านนั้นในอังกฤษ เซอร์คนนั้นเนี่ยก็ขอให้เด็กๆอ่ะถ่ายรูปแฟรี่มาอีกสามรูป คือในตอนนั้นอ่ะมันก็มีกลุ่มคนที่ไม่เชื่อว่ารูปเนี้ยคือภาพจริง เขาก็แบบโต้เถียงกัน เซอร์คนนั้นเนี่ยที่แบบปักใจเชื่อเหลือเกินว่าเนี่ยเป็นภาพจริง ก็ออกตัวแทนว่าเด็กพวกเนี้ยเป็นชนชั้นกรรมกร จะไปรู้วิธีการตัดต่อรูปภาพได้ยังไงท้ายเซอร์ที่เป็นคนแบบเอาบทความไปเขียนไปจ้างคนนู้นคนนี้มาพิสูจน์เนี่ยเขาก็เชื่อว่าแฟรี่มีอยู่จริงจนกระทั่งเขาเสียชีวิตในปี หนึ่งเก้าสามศูนย์ นะคะ พอเซอร์คนนี้เขาเสียชีวิตไปใช่ป่ะ เรื่องมันก็ถูกลืมเลือนเหมือนแบบไม่มีใครพูดถึงอีก เรื่องอาจจะไม่ได้ถูกตีพิมพ์หรือว่าไม่มีรูปภาพเพิ่มส่งแบบนิตยสารอะไรอย่างเงี้ย จนกระทั่งยุค หกสิบ น่ะ เอลซี่ในวัย หกสิบสี่ ปี มาสารภาพกับสำนักข่าวว่ารูปที่ทำมาเป็นของปลอม คือเขาไม่ได้ตัดต่อนะ แต่เขาวาดรูปขึ้นมาตัดมันแล้วก็เอากระดาษอันเนี้ยไปตั้ง เขาบอกว่าภาพอื่นปลอมแต่ภาพเนี้ยจริง เขาเห็นแฟรี่จริงๆ แต่เขาไม่สามารถถ่ายรูปมันมาได้ แล้วเพื่อนๆนะเชื่อเอลซี่ไหมว่ามันเป็นของจริง